อนุโลมปัจจยาการสามสิบวิญญาณดับเป็นปัจจัยทำให้นามรูปดับ ถูกต้องครับ ตามหลักปฏิจจสมุปบาทวิญญาณดับเป็นปัจจัยทำให้นามรูปดับ อธิบายความสัมพันธ์ในสายการเกิดของปฏิจจสมุปบาทมีลำดับดังนี้ ดอกจันอวิชชา ความไม่รู้แจ้ง เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร การปรุงแต่ง ดอกจันสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณหรือความรู้แจ้งอารมณ์ ดอกจันวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามคือเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการและรูปคือร่างกาย พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่านามรูป กายและใจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากวิญญาณมาเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นปัจจัยให้เกิดขึ้น เหมือนเมล็ดพืชต้องการดินและน้ำในการงอก ดังนั้นในกระบวนการดับทุกข์ นิโรธวาร เมื่อปัจจัยก่อนหน้าดับปัจจัยที่อาศัยกันแอละกันก็ย่อมดับตามไปด้วย ดอกจันเมื่อสังขารดับ เพราะอวิชชาดับ ดอกจันวิญญาณย่อมดับเพราะไม่มีสังขารที่เป็นกรรมมาปรุงแต่งให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณอีกต่อไปดอกจันเมื่อวิญญาณดับคือไม่มีวิญญาณที่จะไปปฏิสนธิหรือเป็นปัจจัยให้เกิดกายและใจใหม่ นามรูปก็ย่อมดับตามไปด้วยเพราะไม่มีวิญญาณเป็นตัวเชื่อมให้เกิดการก่อตัวของกายและใจในภพภูมิใหม่ การดับของวิญญาณจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้นามรูป ขันธ์ห้าหรือตัวตนไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการยุติการเวียนว่ายตายเกิดและเข้าถึงพระนิพพาน หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทในส่วนอื่นๆ หรืออยากให้ขยายความตรงไหนบอกได้เลยนะครับ นามรูปดับคือการสิ้นสุดลงของกระบวนการที่นาม สภาพธรรมที่ไม่มีรูปเช่นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และรูป ร่างกาย วัตถุเกิดขึ้นและปรุงแต่งกันครับนามรูปคืออะไร ก่อนจะเข้าใจว่า นามรูปดับ คืออะไรเรามาทำความเข้าใจ นามรูป กันก่อน ดอกจันนาม หมายถึงสภาพธรรมที่จับต้องไม่ได้ไม่มีรูปร่างได้แก่ ดอกจันเวทนา ความรู้สึก สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ ดอกจันสัญญา ความจำได้หมายรู้ จำสิ่งต่างๆได้ ดอกจันสังขาร เจตนาความคิดปรุงแต่งต่างๆ ดอกจันวิญญาณ การรับรู้การรู้แจ้ง เช่นเห็นรูป ได้ยินเสียง ดอกจัน บางครั้งนามก็หมายถึงขันธ์สาม คือเวทนาสัญญาสังขารซึ่งทำงานร่วมกับวิญญาณ ดอกจันรูป หมายถึงสภาพธรรมที่มีรูปร่างจับต้องได้ได้แก่ ดอกจันร่างกายของเรา รูปขันธ์ ดอกจันสิ่งของวัตถุต่างๆที่วิญญาณไปรับรู้การเกิดขึ้นของนามรูปนามรูปเป็นส่วนหนึ่งของปฏิจจสมุปบาท การเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายเพราะอาศัยกัน โดยมีลำดับคร่าวๆดังนี้ เมื่อมีวิญญาณ การรับรู้ เกิดขึ้นวิญญาณนั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิด นามรูปครับพูดง่ายๆ คือเมื่อเรามีการรับรู้ วิญญาณ มันก็จะไปรับรู้สิ่งที่มีรูป เช่นร่างกาย วัตถุและก่อให้เกิดนามต่างๆขึ้นพร้อมกัน เช่นเกิดความรู้สึก ความจำ ความคิด สองสิ่งนี้จึงทำงานสัมพันธ์กัน นามรูปดับคืออะไร นามรูปดับคือการที่วงจรนี้ถูกตัดขาดทำให้ไม่มีนามและรูปเกิดขึ้นอีกต่อไป ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการยึดเกาะ ไม่มีการก่อกำเนิดภพชาติใหม่ การที่นามรูปจะดับได้นั้นไม่ใช่แค่การมีสติรู้เท่าทันแค่ชั่วขณะ แต่เป็นผลมาจากการที่ ดอกจันอวิชชา ความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ดับไป เมื่อเกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของสิ่งทั้งปวง อวิชชาก็จะดับลงดอกจันสังขาร การปรุงแต่ง ดับไป เมื่ออวิชชาดับการปรุงแต่งทางจิตทั้งหลายก็ไม่เกิดขึ้นดอกจันวิญญาณดับไป เมื่อไม่มีการปรุงแต่งวิญญาณที่จะไปยึดเกาะหรือก่อกำเนิดในภพใหม่ก็ดับลงดอกจันนามรูปดับไป เมื่อวิญญาณไม่มีปัจจัยให้เกิดขึ้น นามและรูปก็ไม่มีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นตาม พูดอีกนัยหนึ่งการดับไปของนามรูป คือการบรรลุพระนิพพานนั่นเองครับ เป็นภาวะที่กิเลสทั้งปวงถูกกำจัดสิ้นไป ไม่มีตัณหา ความทะยานอยาก ไม่มีอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ทำให้กระบวนการเวียนว่ายตายเกิดสิ้นสุดลง ดังนั้นนามรูปดับจึงไม่ใช่แค่การที่วิญญาณไม่ไปเกิดในรูปชั่วคราว แต่เป็นการหยุดวงจรแห่งการเกิดและการปรุงแต่งทั้งหมดอย่างถาวรครับ มีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมไหมครับ